สวัสดีครับกลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C2Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตพามาที่ห้างโรบินสันนะพามาดูรถเหล็กนะครับโอ้โหฮอตวิวอย่างสวยครับโอ้โหล้อยางครับเซตนี้นะโอ้ยพีมัดใช่ไหม GTX ครับรถของดอมภาค8นะ โอ้โหทั้งแผงนี่มีแต่ล้อยางครับทุกคน เซตล้อยางนี้ก็ราคาแรงนะ395เลยแหละนะแพ็คแบบนี้ครับเนาะ โอ้โห แรงราคาแรงนะแต่รถก็สวยครับนี่ ใครชอบไปเดินห้างเนี่ยโอ้โหมีแพ็คใหม่ๆมาลงเยอะครับช่วงนี้นะคนไม่ค่อยมาห้างกันครับ <laughs> เนาะช่วงโควิดแล้วครับ นะครับนี่ คันสวยๆทั้งนั้นเลยครับทุกคนอู้นะนี่โอ้โหกระบะ GMC คันนี้ก็สวยนะ ลายสวยนะแต่มีเป็น99 บาทของแพ็ค Basic Car ก็มีขายอยู่เซเว่นนะ นี่แต่แพ็คล้อยางนี่เขาก็จะสวยขึ้นมาหน่อยแล้วครับ โอ้คันนี้โคตรแจ่มครับทุกคน สวยจริงๆนะ นะครับจัดได้เลยครับ395นะใครชอบนะ นี่มองโอ้เซ็ตรางก็มีขายเนาะ โอ้แล้วก็ Basic Car ครับอยู่ข้างล่างนี่ก็มีนะ ก็เซ็ต Star Wars ครับทุกคนนี่ มีของใหม่มาลงเยอะเลยนะเท่าที่พี่กิตสังเกตครับทุกคน นะครับก็แพ็คใหม่เขาทยอยลงห้างนะเขามาข้างในแล้วมีอะไรเพิ่มโอ้โห ไข่ LOZ หรือว่าไข่ LOC Lost Toy นะ มีมาลงเนี่ยเวอร์ชั่นไหนบ้างโอ้โหน่าจะมีเพียบเลยครับนะใครหาเซเว่นรอบที่แล้วหาได้ไม่ครบลองไปหาดูที่ห้างนะครับนี่ครับน้องหมาน้องแมวนะครับโอ้โหก็เอามาลงห้างนะอ่ะมาฝั่งนี้นะโอ้เป็นนี่ครับ Carry Car Transport Car นะครับจะเป็นแพ็คที่มีรถบรรทุกแล้วก็รถมาอีกหนึ่งคันเนี่ยโอ้โหอย่างสวยนะ โอ้ยนี่แพ็คเขียวนี่คันนี้ก็สวยแพ็คจากกัวนี่ดำๆนี่นะ อุ้ยแพ็คแบบนี้ก็895นะครับทุกคนเกือบพันแล้วครับนะบางคนอาจจะบอกว่าซื้อในกลุ่มยังถูกอ่ะก็แล้วแต่นะครับนะ <laughs> นะครับ มาดูฝั่งนี้นะเขาก็จะมีนี่ไดโนเสาร์โอ้โหเรื่องจูราสสิกใช่ไหม Jurassic World พี่กิตก็ซื้อไปหลายตัวเหมือนกันนะใครไปดูในช่องอาจจะเคยเห็นกิตก็ซื้อมารีวิวนี่โอ้โหอินโดแรปเตอร์หรือเปล่าเนี่ยหรือตัวอะไรครับทุกคนใครรู้จัก <laughs> นะเราก็ไม่ค่อยถนัดไดโนเสาร์เท่าไหร่เอาแวะมาดูฝั่ง majorette ครับทุกคน นี่นะโอ้โห majorette มีอะไรอ๋อ ซีวิกนะ เซตซีวิกกลับมาลงห้างอีกรอบหนึ่งแต่อย่าหวังว่าจะหาซีวิกวิวับเจอครับทุกคน ไม่เจอหรอกนะ นี่ก็ขายประจำนี่ก็เป็นเซตทรานส์ฟอร์เมอร์นะ ครับพวกรถเหล็กนะครับแล้วก็หุ่นยนต์ครับงานดิจิทอยก็มาจอเร็ตแบรนด์เดียวกันแล้วแหละครับนะ ของซิมบ้าประเทศไทยครับเนาะ นะครับก็ ลงห้างอยู่คลองแผงประจำแล้วครับยังมีขายครับ นะบางห้างอาจจะยุบไปแล้วนะของ majorette ครับแต่ที่นี่ยังมีนะครับลองไปดูได้ครับใกล้บ้านอ่ะนี่เจอซีบิกหรือหาวิวับอีกรอบสิ ไม่มีนะ racing car นะไอเราพวกนักสะสมพวกนี้เราเก็บจนชินเก็บจนหมดแล้วแหละนะครับเอาไว้ให้หน้าใหม่มาเดินห้างนะครับ พวกเราก็ของใหม่ส่วนใหญ่ลงเซเว่นใช่ไหมเราก็ เก็บอยู่เซเว่นน่าจะได้กันเยอะแล้วครับทุกคนครับ เดี๋ยวดูข้างในไข่นี่ก็ ไข่ใหม่หรือเปล่าโอ้ไข่เก่านานแล้วนะครับทุกคน <laughs> นะครับมีเป็นแผงนะครับทั้งไข่ทั้งล้อนะครับ นะแต่เป็นของเก่านี่อ่ะมาดูเซตแพ็คนี้ก็ นี่ครับ Majorette เซต Explorer ครับ Discovery นะ Adventure นะเป็นแพ็ค นะก็ออกมานานพอสมควรนะแพ็คคู่แบบนี้นะครับใครยังไม่จัดก็มาจัดได้นะนี่ครับหรือว่าจะเป็นแพ็คคู่รถตู้กับตัวพ่วงนะครับก็ยังมีว้าวนี่ <laughs> งานจาด้าครับที่เป็นรถกระบะล้อโตนะครับนี่นิสสันไททันนะ โอ้คันดำนี่ก็สวยครับทุกคนนะนี่ก็ซิมบ้าทอยเข้ามาขายเนี่ยโอ้จี๊ปแรงเลอร์นะคันจะค่อนข้างใหญ่กว่าปกตินิดนึงครับล้อก็โตด้วย ราคาก็โตขึ้นมาหน่อยครับ250 บาทเลยทีเดียวอู้ฟอร์ดคันนี้ก็แจ่มนะ นะครับก็น่าจัดอยู่เหมือนกันนะ <laughs> เนี่ยนิสสันไททันคันนี้ก็แดงดีล้อโตนะครับนะเดี๋ยวก็วางไว้ก่อนแล้วกันนะโอ้โหเกอร์เมสซิ่งก็มีนะ เดี๋ยวนี้เอามาลงห้างแล้วครับทยอยลงห้างแล้วสำหรับเซตเกิร์ลเมสซิ่ง ใครเก็บเซเว่นยังไม่ครบก็ลองไปเดินดูที่ห้างได้เนาะ นะครับนะ นี่เยอะทีเดียวนะโอ้เกิร์ลเมสซิ่งนะ สินค้า majorette ก็เยอะนะพวกรถแผงนี่เซตนี้พี่กิตก็มีนะนี่เซต Adventure เซตที่มีรูปสัตว์เยอะๆนะพวกนี่รถแท็กซี่อะไรอย่างนี้ยังมีเยอะอยู่ครับทุกคน แวะมาดูที่ห้างได้นะถ้า สะดวกเดินห้างนะ <laughs> บางพื้นที่อาจจะไม่อยากออกไปไหนนะครับช่วงนี้นะ นะครับอู้ นี่มาดูตรงนี้ลืมเอาให้ดูนะนี่เป็นเซตหัวลากนะหัวลากตัวนี้พ่วงเรือนะครับเซตหัวลากนี้ก็240 บาทครับทุกคนเซตหัวลากนะก็มีหลายแบบก็ไปเลือกดูนะนี่แบบรถบรรทุกนี่ก็มีนะนี่ใส่รถได้ 2-3 คันนะครับนะ หัวลากมาจอเร็ตนะครับก็240 บาทนะครับนี่นะ ใครอยู่แถวห้างพื้นที่สะดวกก็ไปจัดกันได้สำรวจพวกแพ็ค3สินะไม่มีอะไรบางทีมีของดีแอบซ่อนอยู่ก็มีนะ พวกแพ็ค3เนี่ยครับบางทีชอบมีรถแรซ่อนอยู่ในแพ็ค3เนี่ย นะครับแต่รอบนี้ไม่มีแล้วพี่กิตดูบ่อยแล้วนะครับ แพ็ค3คันนี่ก็ไม่มีอะไรว้า นี่ก็แจมนะ โอ้โหบาเยิร์นนี่รถทัวร์บาเยิร์นนะ นี่ครับรถบัสรถโค้ชของบาเยิร์นมิวนิกนะ ก็กระจายออกมาตามห้างต่างจังหวัดแล้วแต่ก่อนก็มีขายแต่ในกทมนะ บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยคันแดงเนี่ยเนาะ นะครับเซตอื่นๆก็ งานเดิมแล้วพี่กิตเห็นจนชินนะครับแถวนี้นะก็ ไม่จัดว่าเป็นเจ้าถิ่นหรอกแต่ก็ มาเดินดูอยู่เรื่อยๆนะเอาไหนก็มาแล้วลองมาดูโทมิก้ามั่งเดี๋ยว ฝั่งโทมิก้าเขาจะน้อยใจนะโอ้มีอะไรบ้าง แพ็คจำนะเป็น SX 450 นะกล่องดำของโทมิก้าเนี่ย โอ้สกายไลน์นะครับทุกคนแล้วก็ว้านี่ Honda Civic นะ Honda Civic โอ้โหคันนี้แจมนะแฟนพันธุ์แท้หลายคนเขาชอบนะ Honda Civic 450 บาทนะCivic 3 ประตูใช่ไหมครับนี่ครับก็มีสีขาวกับ สีเหลืองนะ นะครับมาจัดกันได้นะ นี่ก็เป็นแพ็ครวม Civic 4 คันใช่ไหมครับ ก็พันกว่าบาทนะแพ็ครวม Civic 4 คันงานโทมิก้านะครับใครชอบโทมิก้านะ นะครับนี่แล้วก็นี่เป็นรถ กล่องขาวนี่ก็200กว่าบาทนะ220แล้วใช่ไหมตรงนั้นก็เป็นพวกฉาก นี่ครับพวกฉากพวกปั๊มน้ำมันนะครับนี่พวกสถานีดับเพลิงป้อมตำรวจอะไรพวกนี้นะ ก็อยู่ในเกณฑ์800ถึง 1,000นะครับอ่ะแวะมาดูฝั่งนี้เป็นคันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะงานของ rastar ครับทุกคน เป็นพวกโมเดลแล้วก็บังคับได้นะก็อย่างนี้ i8 BMW i8 ก็ 2,000 กว่าเลยครับทุกคน นะแต่ก็ไซส์ใหญ่คันใหญ่ครับโอ้มีหลายแบบครับ ก็น่าจัดนะครับถ้างบถึงก็น่าจะซื้อไปนี่ปอร์เช่ โอ้โหคันนี้ก็แจ่มนะครับปอร์เช่เปิดประทุนนะโอ้โหสวยทั้งนั้นเลยครับทุกคน นะครับคันเบอร์เลอร์เลยครับตรงนี้ Ford Shelby ใช่ไหม ตรงนี้เป็น Ford Shelby มี2สีด้วยน้ำเงินแดงเนี่ยโอ้ยน่าจัดมากน่าจัดนะแต่ราคานี่ไม่ไหวเลยครับทุกคนก็ 2-3 พันเลยแหละครับทุกคนนะอ่ะวันนี้พี่กิตก็พามาดูนี่ครับพวกบรรดารถโมเดลรถเหล็กต่างๆนะครับหลายแบรนด์เลยครับ ใครชอบก็ไปจัดได้ครับอยู่ที่ห้างแล้วถ้าไม่สะดวกก็ซื้อออนไลน์ตามกลุ่มเฟซหรือว่าตามร้านค้าออนไลน์ก็ได้นะครับคลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ